ร้านค้า ผมเพิ่งสังเกตนะฮะว่ามันมีเครื่องประดับให้ซื้อด้วยนะครับผมแต่ผมจะค่อยซื้อตอนที่ผมปลูกป่าให้ขีดมันเต็มแล้วกันเนาะ เอาล่ะ เรามาซื้อ ยาฆ่าแมลงน่าจะดีนะครับผมประมาณ3อันนะครับแต่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผมต่อไปก็ อ๋อตังค์ไม่พองั้นซื้อบัวรดน้ำแทนแล้วกัน โอเค ไป ใช้1โอเค ยาฆ่าแมลงครับ โอเคอีกสักรอบ เรียบร้อยครับผมก็ได้เปอร์เซ็นต์มาเพิ่มจาก900ไม่สิจากคลิปที่แล้วที่เพิ่มมา 1,000 ใช่ไหมครับก็คลิปนี้ก็เพิ่มมา500ก็ถือว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ skin ฟ้าของเอมม่านะครับ skin มันไม่ได้สวยอย่างที่ผมคิดฮะ โอเคมา ไม่ค่อยชอบด่านนี้เท่าไหร่เลย หมู่บ้านริมทะเลนะครับ ด่านนี้มันกว้าง แบบโคตรกว้าง ปกติเวลาผมเล่นฮันตัวไหนนี่ก็จะเล่นแต่สายโซนนะมีน้อยมากนะครับที่เล่นสายไล่ล่าแบบเต็มสูบ โอ้ย แรกมันจะกระตุกมากเอ้ย แล้วกูก็ไปเจอกับนักสำรวจแร่ ต้นเกมอีก เราไล่ตัวที่คิดว่าน่าจะอ่ะฝั่งนี้แล้วกัน ลูก้าฮะ ผมไปซื้อเครื่องประดับlimited มานะครับผมเป็นเครื่องประดับที่จะเปลี่ยนลูกไฟให้กลายเป็น เงินแตะเอียจีน <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ้ยช็อต โอเค น้องถุงนี่ตีค่อนข้างสั้นนะครับแต่ว่าฟาดทีหนึ่งคือแบบ hitbox มันจะ ว่าไงดีวะ ก็ตีสั้นนะฮะแต่ว่าเวลาง้างเนี่ยก็จะไกลนิดนึงนะครับผม คือส่วนใหญ่อะไอเดนพวกฝั่ง hunter นะครับผมมันจะแบบมีบางตัวที่ตีเร็วแต่ว่าเดินช้าบางตัวคือแบบตีช้าแต่เดินเร็วนะครับผมคือมันจะเป็นแบบเนี้ยคือ skill หนึ่งก็จะแบบว่ายังไงถ้าเกิดว่าเราได้เปรียบเรื่องการตีอย่างเช่นตีเร็วนะครับแต่ว่าจะตีสั้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ฟาดเข้าให้ โอ้ยโอ้โหเครื่องประดับนี่กูโคตรเกลียดเลย เป็นเครื่องประดับที่ hunter น่าจะเกลียดกันที่สุดนะครับสำหรับพวก sur ที่เล่นไม้นะครับผมเพราะว่า บุยาฮัชะเรียบร้อย เอ้ยแม่เหล็กมาแต่ไกลเลย ขอไปเคลียร์แม่เหล็กกัน มานี่มานี่ไปไหนมานี่ เได้ละ โอเค กลับไปหานักโทษต่อ โอเคจับวางฮะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย วางต้นไม้ก่อนแล้วกัน ตอนแรกผมคิดว่าเครื่องประดับเนี้ยมันจะแหลกนะแต่ก็ไม่ได้แหลกอย่างที่คิด กูเกลียดมึง โอ้ย โอเค เรียบร้อยครับถือว่าสวยงาม เห็นน้ำหอมพวกนี้ใช้บ่อยนะที่แบบว่า ไม่คูลดาวอาวุธด้วย กะว่าจะง้างตีแบบเท่ๆแต่ก็ไม่ได้ เนี่ยมันก็จะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆซึ่งมันจะเป็นวงจรที่ไม่วันจบ งั้นขอไปที่เครื่องแล้วกัน ไปถูกเครื่องซะด้วย โอ้ย โอ้ย ไอ ลูกบอลขาวนี่ก็คือจะเดินปกตินะครับแต่ว่าจะ ตีช้าเป็นพิเศษเลย ลูกบอลแดงก็คือใช้ skill ไม่ได้นะครับ ทำไมผมไม่กดตีวะเมื่อกี้ โอ้ย กูเจอแต่พวกกวนตีนเว้ย โอ้ เวลาเล่นเกมนี้กูต้องทำใจขนาดไหนเนี่ยแบบว่าโอ้ยตายข้างหน้าหลุมใช่ไหม ถ้าเดาไม่ผิดหลุมใช่ไหม ไม่มีหลุมอะไม่มีหลุมไม่มีหลุม อย่างน้อยก็เสมอได้